แม่
ณ ปัตภีนี้
ออก
เราได้ว่าความกันมาเยอะแล้ว
อ่า
ใครมีคดีอะไรคิดไม่ออกบอกไม่ถูก พูดไม่ตรงแล้วก็ ปรึกษาเรา4 5 คน 6 คนที่นั่งอยู่นั้น
แม่นาง
นินทาอะไรพวกเราหรือ
แต่ข้าเห็นแล้ว
ฮะ
คิ้ว
ไหนฮะ
คิ้วท่านนะคะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าคิ้วหรือปิงควายใช่ไหม อันนี้เป็นคิ้วของข้าเอง ข้าคือกงซุน
ฉันคือจันเจ้า
ข้าคือปงฮะ
เอาใครก่อน
ฉันก่อนแล้วส่งเลย
โอเค
ถ้าสะบัดหน้าพูดต่อเลย
โอเค
ฉันคือกงซุน
ฉันคือจันเจ้า และฉันอยู่กับ
ท่านเป่า ซึ่งท่านเป่านั้นเป็นผู้ที่ทรงความยุติธรรม
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่สร้างคดีเอาไว้ท่านเปาสามารถเคลียร์จนหมดจด
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กคดีใหญ่ขอให้ท่านเปาตัด
สินโอ้คำเดียว คำเดียวเองเจี๊ยบเจี๊ยบก็พูดเอง
ไม่เอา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 ไม่สมศักดิ์ศรีกดลบไปก่อน
นี่ คืออยากจะบอกว่ามุกนี้มันเป็นแค่ละอองมุกของพวกเรา คืออยากจะบอกว่ามุกนี้มันเป็นแค่ละอองมุกของพวกเรา
อันนี้แค่โปรยเฉยๆ
เออ
เช้าขึ้นมา
มีอะไร เป็นยังไง
แน่นอนความสะอาดต้องมาก่อน
แน่ใจ
นี่ก็คือน้
อะไรอ่ะ
น้ำอะไรท่าน
ำเปล่าธรรมดาทั่วไป
อะไรฮะอะไรฮะ
เอาแล้ว
เราก็นึกว่าจะขายท่อ อ๋อนี่แปรงฟันนะ
เดี๋ยว
แปรง
อ๋อ อะไรนะ
ก่อนเช้าต้องแปรงฟัน
โอ้ท่านเอ๋ยเก็บเอาไว้แปลงคนเดียวเถอะท่าน ขนาดท่านพูดยังเหมือนตดเลยท่านเอ๋ย อย่าเลยดีกว่า วันนี้ เป็นยังไงท่าน
อะไรมีอะไรสองท่านมีอะไร
ล้างให้แล้วแปรงเลย
สกปรกท่านเอ๋ย วันนี้เรื่องราวในแคว้นนี่นะมันช่างเยอะซะเหลือเกิน ข้าจันเจ้า ผู้เก่งในเพลงกระบี่และเพลงดาบแม่นางทั้งหกคนเจ้าช่างน่ารัก แต่ข้าไม่ถูกชะตาพวกเจ้า
เอ้า
อ้าวทำไมหรือ
เจ้าไม่ใช่ศัตรูข้าสักนิดแต่ทำไมข้าคิดอยากจะเจ้า
โอ้ยมุกอันนี้ถือว่าเป็นละอองมุกหรือเปล่า
ขอบอกทีมแรกเลยอันนี้ไม่ใช่ละอองอันนี้เป็นแค่กากมุก ผู้หญิงริมขวานี่
เป็นยังไง
แม่นางท่านนี้เนี่ยเป็นแม่นางที่มีความสามารถ
รู้ได้ยังไง
ปีนต้นไม้โดยไม่ต้องใช้มือ
ทำยังไง โอ้โหนะ สองคนนี้ไม่ยอมกันแล้ว
ขึ้นเลยเพื่อนกดให้
ถ้าเขาขึ้นปีนมะพร้าวอยู่ข้าเป็นลิงปีนขึ้นไปนะไม่รู้จะบิดลูกไหนก่อน
ผมบอกคุณสองคนก่อนนะครับ
ครับ
แค่คุณสองคนออกมาเล่นขยี้กับแขกเท่านี้3 ดาวแล้วนะครับ
นี่ถ้าขึ้นอีก1 ดาวแล้วก็ไอ้3-4 ตัวข้างหลังอะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านกันได้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาใส่เข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ
ใครมาส่งเสียงโวยวาย
มีคนตะโกนมาแล้ว
ไอตัว3อยากออก
อ๋อตัว3อยาก
ออกไปเชิญท่านเปา
มาท่านเปา
ผู้เยี่ยงรู้ ผู้มีความเป็นธรรม คนคนนี้แหละคือท่านเปา
ท่านเปาเอ๋ย ข้าเห็นท่านเปามานานแล้วท่านตัดสินคดีทำให้ราษฎรนั้นตกใจและหวาดกลัวกับตัวท่าน ในครั้งนี้ ข้าขอแล้วกันข้าไม่เคยเห็นท่านเปายิ้มแย้มแจ่มใสเลยสักครั้ง
จะให้ท่านเปายิ้มได้ยังไงความนับถือของราษฎรมันจะหมดทันทีอย่าให้ท่านเปายิ้ม
ท่านเปาข้าขอแล้วก็ท่านเปายิ้ม
จันเจ้า เจ้ามันเลวนะ ข้าบอก ไอ้นี่ไปแอบเขียนตอนไหนมา
เจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบ ตอนที่ เขาเขียนนะแจ๊ดเห็นน่ะแต่เจี๊ยบไม่เห็นเจี๊ยบห้ามอ่ะเขาอยากยิ้มเต็มทีแล้วอ่ะ
เนี่ย
ขอโทษเกือบลบไปแล้ว
ถ้าไม่ห้ามนะ ได้ไปยาเลยนะ
แล้ว
เอาอีกสักดาวอีกสักดาว
ท่านเปา
อยากเฮ้ยหยุดพูดมันก็ได้ให้คนอื่นพูด ทำไมที่บ้านไม่มีใครพูดด้วยไง
ถ้ารู้
ทีนี้จอปากก็พูดอยู่คนเดียวเนี่ย
ท่านเปาก็อยากพูด
ข้าไม่พูดก็ได้
เชิญท่านเปา
เอาละเอาละเตรียมดีๆ โอ๊ย เฮ้ยมาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าเฮ้ยท่านเปา
ใคร ใครทำร้ายท่านเปา
อะไร
ใครทำร้ายท่านเปา
ไม่มีใครทำร้าย
เมื่อกี้มีคนตีหัวท่านเปา
ไม่มีใครทำร้ายหรอก พัดเอง นี่เวลาขี้อยู่ห่างตัวสิ แต่ตรงนี้มันก็กระแทกสิ ท่านเป่านี่
คือ มนุษย์ เกิดมาแสนจะ
อะไรครับเปา แหม
อันนี้มือจิ้นอ่ะ
แหม มุกอย่างนี้ทำไมคิดไม่ได้วะ
ว่าแล้วมันไปเดินทำไมในห้องแต่งตัว
มุกอย่างนี้ทำไม
ถามหาพัดเขาบอกว่าพัดมีแล้วมันบอกว่าอันเนี้ยใช้ไม่ได้ อ๋อมันต้องการแบบนี้ ของข้ากับโอ้โห
ท่านเปา
ครับผม
คนเรา เกิดเป็นมนุษย์ มักจะมองว่า คนนู้นโหดร้าย คนนี้ไม่ดี
ไปแล้ว
อยากจะบอกว่าการที่เกิดเป็นมนุษย์
โอ้โหวิเลมอง
เราควรที่จะมี ศักดิ์
อะไร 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 เปามันทำไมอะ อะไรท่านไอ้งงแง เฮ้ยขึ้นเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วท่านทำไมท่านไม่พอใจอะ
มันตัดมุกหนูอ่ะ
ใครอะ
ไอ้กงซุนอ่ะ
ไอ้กงซุนทำไมอะ
มันตัดมุกหนู
แล้วมันต้องเล่นยังไงอะ
โอ้ก็เงียบๆได้มั้ยมันต้องพูดได้ป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไม่ใช่ไหม
ความพูดที่เราจะพูดโอ้มันเงียบเงียบเงียบอยู่ข้างหนึ่งหมด
เอาใหม่เอาใหม่ได้มาแล้วอีกหนึ่งดาวท่าน
มันเดายากนี่หว่า
เชิญเลยท่านเปา
บนโลกมนุษย์
เอา
ล้วนแล้วแต่ทุกคนที่เกิดมา
ถูกต้องท่าน
ต่างเกิดแก่เจ็บตาย
ใช่
บางคนเดือดร้อน ข้าก็ช่วยเหลือ
ถูกต้องท่าน
สำหรับบางคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบข้า
อะไรอีกอะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
มันเหยียบจริงเหยียบจริง
ดาวก็ไม่ได้เขาต้องเพลนมาด่วนเลย
ไม่เป็นไร
แล้วมันอ้วนน่ะ
แล้วตกไปอย่างนี้ตกไปแล้วตัวเราก็เท่านี้ด้วยเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวเป็นอัมพวาหรอก เป็นไงเป็นไงครับมุกนี้ ท่านไม่คิดใช่ไหมครับว่าคนอย่างผมจะเล่นมุกอัมพาตแล้วพูดผิดเป็นอัมพวา ได้โปรดชมการแสดงของผมกันต่อไปครับท่านผู้เกียรติ
เอาใส่เลยใส่เลย
ท่านเปา
อุ้ย
ฮะ
หลังให้ไปหนูหน้าทีมลูกทีมมั่งดีกว่าวะ
ทำไมอ่ะ
คราวหน้าสัญญาเลยถ้าไปหนูหน้าทีมไอตัวเนี้ยไม่เลือกอ่ะ
อ้าว ทำไมไม่เลือกเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอะครับไม่ดีตรงไหนหรือ
มันเป็นตัวขัดแข้งขัดขา
เราต้องอยู่ได้
จะเล่นอะไรก็แบบงุ้งเงี้ยวงุ้งเงี้ยวข้างหูอ่ะ
รำคาญเขาเหรอพูดว่ารำคาญใช่ไหมอยู่ทีมเขาแล้วรำคาญ รำคาญเองคนเดียวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็รำคาญ ไม่บ่นสักนิดเลย
ฉันอยากจะบอกว่า
เอาละ
อะไร
การที่คนเราเกิดมา ล้วนแล้วแต่มีพ่อมีแม่
เอา
ต่างจิตต่างใจความคิดของคนเราก็มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นใหญ่ แต่ฉันอยากจะบอกว่า ความยุติธรรม คือสัญลักษณ์ของข้า คนจะดี ดีน้ำใจใช่ใบหน้า
นั่นมาแล้วมาแล้ว
คนจะงาม
มันถอย
มันต้องงามออกมาจากข้างใน
เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นทีมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
นี่ดูนี่
ดูเขาเล่นบ้างเขาเล่นบ้าง ดู
ไอ้แจ๊คถอยข้าอยู่
มา
เวลาเขาเนี่ยเอาไป
ตรงนี้ ท่านปะเอาไปไหน
ดู
ท่านเปาไว้ยืนไอ้บ้าตัวปูเลยปูให้ตัวเอง
เอาไป
จะเล่นแบบแจ๊สเมื่อกี้เหรอ
อาจจะมีบ้าง
โอเค เมื่อวาน ก็แบบบาบุจี้ก็ มีเรื่องน้อยใจ
ท่านเปามีเรื่องน้อยใจ
ถามว่าน้อยใจอะไร พี่เราก็แบบ
ใช่
เฮ้ยเราก็ทาครีมขาวๆหน้ามันก็ยังดำอยู่
น่าสงสารใช่
บางทีไอ้ คูต้าเราก็กิน
คูต้า
ฉีดก็ฉีดเฮ้ยแต่
มันส่วนตัวไปไอ้ของ
ไม่
มันไม่เล่นอย่างนั้นน่ะเจาะเจาะเจาะปุ้งเจาะเจาะเจาะปุ้งเหมือนมันมาบ่นเลยปุ้งเนี่ย
มาเนี่ยพี่เล่นไม่เป็น
ก็ อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูด
ทำไมอ่ะพี่ออกมาเนี่ยพี่ต้องพัดปิดหน้าก่อนเปิดมาแห่เห็นไหม ถึงจะได้
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละตลกแก่ไงยิ่งเล่นยิ่งโง่นี่ตลกวัยรุ่นจี๊ดอยู่แล้ว
เอาใหม่เลย
เอาอย่าง
เล่นฮะ
เฮ้ยทีม
เอา ขอโทษ
เราอยู่ทีมเดียวกัน
ดู
ขอโทษ
มนุษย์เกิดมา
ดู
ต่างจิตต่างใจ ต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์ แต่การที่เราเกิดมาจากที่ไหน เราจะต้องรักในบ้านเกิดและสถานที่นั้นๆคน
คนเรา คนที่เกิดในคุกมิใช่จะต้องเป็นโจรเสมอไป
ทุก
ขณะพวกเราทุกคนเกิดในโรงพยาบาลเรายังไม่ได้เป็นหมอเลย
ดูเขา หกแล้วหกแล้ว
6 ดาว 6 ดาวแล้ว6ดาวเลย
หกดาวแล้ว หกดาวหกดาวแล้ว
เอา
อีกดาวเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเตือนก่อนนะถ้าอีกดาวเดียวนี่ไม่ต้องออกแล้วนะไอ้สองคนเอาเลย
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงไอ้นั้นห่วงไอ้นี่ก่อน
โอเค
มาสิโกะ
มายัง
มาเลยอะไรก็ได้
เมื่อวานกินข้าว
ดี
โอ้โหบอกเลยไปกินตอนแรกกินข้าวตั้งเป็นปุ๊บเอาผัดไทยมาให้เรากินพอผัดไทยเราก็แบบว่าเฮ้ยเราไม่ใช่เราจะกินผัดไทยกินได้ยังไงเราหิวข้าว
เหมือนมันเล่าอะไรให้ฟัง มันเอาก้อนที่มันเป็นเรื่องเป็นราวสิไปไหนมาตัดสินใคร
ก็เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไปกินข้าวอ่ะ
มันจะหาตอนไหนกับการกินข้าวเฮ้ย ตัดสินอะไรมาบ้างอย่างนี้
อ๋อก็แบบวันนั้นก็ไปถึงไปงานหน้าอำเภอไปตัดริบบิ้นมาเว้ย
นอกจากตัดสินมันยังมีตัดริบบิ้นด้วย
แล้วก็แบบ
อ้าวใช่เขาเชิญใช่ไหมล่ะ
พอตัดริบบิ้นเลยปุ๊บ ใช่
เขาเชิญไปตัดริบบิ้นแสดงว่าเราก็มีเกียรติอะเด็ก
เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่อ๋อใช่เขาเชิญนี่เป็นเกียรติของเขานะ
ใช่ เปิดมุกมาตอนไหน
ไม่ตั้งใจเล่นน่ะคือเล่นไม่เราไม่ตั้งใจเล่นน่ะดูเดี๋ยวเล่นดูใหม่พี่ตั้งใจเล่นนี่เล่นตลกอ่ะนี่ตั้งใจเล่นเดี๋ยวดูผมนี่
อีกดาวเดียวอีกดาวเดียว
พี่เจี๊ยบอย่าไปลนอย่าไปลานดิ นานๆเจอกัน
เอายัง
เอาเลย
เนี่ยมันไม่ถามอย่างนี้มั่งอะ
อะไรอ่ะ
เอายังอย่างเงี้ยแล้วเอาแล้วท่านเปาจัดมาเลยอย่างเงี้ย ถามดิ
ฉันคือเป่าบุญจิน
นั่นน่ะ
ฉายาของฉันคือตงชินแห่งไคฟัง ฉันบอกเลยว่าการตัดสินใจของฉันไม่มีครั้งไหนที่มันผิดพลาด แม้แต่คดีเดียวถ้าฉันตัดสินพลาดฉันยอมที่ถอดยศออก
ท่านเปา แต่มีคนบ่นมามากเหลือเกิน
ว่า
พักนี้เนี่ยท่านเปาเนี่ยซักกางเกงในไม่ค่อยสะอาด
ไม่ใช่แฟบ
เล่นเงี้ย ทำไม เล่นอย่าลนดิตลกอ่ะเล่นตลกอ่ะเล่นช้าๆเล่นตลกเล่นช้าๆ
พี่อาจจะเก่าไปอันนี้ได้เป่าคือผงซักฟอก
อย่า
พลิกไปอย่างนั้นได้
เล่นมุกอื่นไปเนี่ยเล่นช้าๆไม่ต้องรีบอย่าลนเล่นตลกอะมากขึ้นที
บ้านเมืองมีคือมีแปร คือ หาซื้อได้ แถวโรงไม้ คือมันจะใหญ่กว่าแปรแปรจะเป็นไม้หน้าสาม ไม้หน้าสาม
ก็ เป็นสถาปนิกเหรอ
ใส่อารมณ์มาพี่เจี๊ยบนี่ผมให้เล่นให้พี่ดูกี่ครั้งเนี่ย
พี่ตั้งใจแล้วนะแจ๊ด
ตลกอะจังหวะส่งอะเนี่ยเหมือนตัวปูเราเหมือนตัวตบตัวตบนี่คือเล่นแล้วเดี๋ยวเขาขัดเราอย่าไปลนดิพี่เจี๊ยบไปลนนะเล่น
ใช่
แล้วหล่นมันก็ไม่รู้เรื่อง
หล่นตรงไหนยังไม่ขยับตัวเลยแจน
ดูเนี่ยดูอีกทีอ่ะดูตรงเนี้ยดูตรงนี้เลย
คุณนั่งดู
มึงดูตรงนี้เลยดูตรงนี้
ครับ
นั่งตรงนี้เลย
แจ๊ดโอเคเอา
นั่งมาดูนี้ เปา
ฮะ
ตอนนี้ท่านเปาถ้าตัดสินคดีเสร็จท่านจะกลับหรือดื่มน้ำชาต่อดีท่านเปา
ฉันขอกลับและที่สำคัญถ้าพร้อมแล้ว เอาเกี้ยวมา
เกี้ยวเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ท่านจะเอาเกี้ยวแห้งหรือเกี้ยวน้ำ
ครบแล้วครบแล้ว7 ดาว
ยังเอา 7 ดาวเลยเหรอ
เจ็ดดาวครบแล้ว
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วอีก2 ตัว
เปิดได้ชมเจ็ดดาวแล้ว เปิดศาล
แถม
ขึ้นบัลลังก์เหรอ
อย่างเข้าเดือนหกไว้
ท่านเจ็ดดาวจะต่อให้อีกสักหน่อยไหม
ผมมีส่วนร่วมกับมุกนี้แล้ว
เอาเลยครับท่านเข้าเรื่องไปได้เลยครับท่านมา
เอาแล้วครับ
เชิญท่านเปาขึ้นบัลลังก์วันนี้โอ๊ะ
ถึงเปิดมา
ไม่น่าเชื่อ
ใครดึงวะ
นี่คุณยังออกไม่ครบคุณเจ็ด
อย่าดึงแซ่
ไม่ได้ดึงเหยียบตัวเอง เหยียบตัวเอง
อ๋อเหรอ
มาแล้วครับ โอ้โหนะฮะ ฮอตมากฮอตมากทีมนี้7 ดาวแต่ยังมีต่อให้เราดู
แว้นครับไม่เป็นแว้นไอดอลผมนี่แจ๊ดชวนชื่นโอ้
โอ้
ชอบมากเสียดายไม่น่าตายเร็วเลย
ยังไม่ตายเขามีชีวิตอยู่
น้อง น้อง พูดถึงไอ้แจ๊ดเหรอ
แจ๊ดครับชอบมากเลยครับขวัญใจเด็กแว้นครับ
โอ้ยรู้บอกก่อนตายเมียมันจับได้
จับได้ว่าไงครับ
มีเด็กเนี่ยเมียแทงตายคาที่นอนเลย
โหไอดอลเลย
มีลูก มีลูกมีเมียไม่น่าเป็นคนอย่างนั้นนะ
โอ้ยจริงๆแจ๊ดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
บอก เลวมาก
เร็วมากเลยนะนิสัยเสีย
ใช่
พี่แจ๊ดใช่ไหม
ทุเรศทิ้งหมาเกิด สองคนเนี่ย
เจ้ามีอะไรมาร้องเรียนท่าน
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ถามเนี่ยฉันต้องมีคนถามเราเปลี่ยน
โอ้ยังรังเกียจอีกเหรอ
อะไรนะ
เพิ่งออกมานี่นะ
เปลี่ยนกงซุน
เดี๋ยวไปหากงทุนก่อน
เปลี่ยนกงซุนเหรอเอาเปลี่ยนตัวพี่เจี๊ยบไหมนะ
เฮ้ยไอ้เกาะกงซุนก็ได้อยู่แล้วพี่ไง
เปลี่ยนตัวพี่เจี๊ยบเห
เอ้ย
เกาะพี่
รอ
เอาใครเป็นกงสุล
เกาะ ไอ้โก้
เอาบวกเลยเอาบวกเลยเอาบวกเลยเอาบวก
อะไรวะพี่เล่นผิดนิดเดียวเองอะ
มานี่มานี่
แต่งตัวเลยแต่งตัวเลย
นี่โอ้โหนี่
แต่งตัวเลย
อยู่เฉยอยู่เฉยวาดหนวดก่อน
โอ้มีแบ่งปัน
เฮ้ย เดี๋ยว สีอ่ะเวลามันออกมาจากมือนะ แล้วไปทาเนี่ยสีมันจะได้ไม่เต็มที่ นี่เอา
พวกแกเร็วมากเร็วมาก
เดี๋ยวไอ้มันต้องแบบไอ้นี้เป็นท่านเปาเลยก็ได้
กองทุนไม่ต้องใช้ละ ถอดเสื้อตัวนี้เอาให้มันอันนั้นใส่
เอาละเหลืออีกดาวเดียวเลยเอาดาว
เอา
เราคือ
ชื่อเปา เปา
เคยตัดสินอะไรมาบ้างแล้ว
หลายคดี
คดีล่าสุดคือ ตีกัน
ตีกัน
ใส่เสื้อน้องเขาขาด
เฮ้ย
น้องดูหน้าน้อง เฮ้ยดูมันมอง ดูน้องนี่
โกรธไหม โกรธไหมครับ
ช่างมันเถอะ
ไอ้นี่ก็กระซิบทำไมรู้เรื่อง
ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณมากขอบคุณดาวด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
เจ๊จ้าเฮ้ยเดี๋ยว ทีมน่ะขาดไปคนนึงไม่เหรอ
เรื่องใครหรือเปล่าพี่เราตัวหัวหน้าด้วยนะน่ะ
ใครไม่ต้องร้อง
หัวหน้าทีมด้วยนะ
แล้วก็หัวหน้าทีม
นะ
ใครอ่ะ
ครบแล้ว
นี่
ครบแล้ว
สบายเลยวันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรเลยเป็นหัวหน้าสบาย
มาขอบคุณด้วยกัน
สบายขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเจดาวขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญไง
ไม่ต้องเล่นอะไรเลยวันนี้เราเป็นหัวหน้าแบบสบายอ่ะ
พวกคิดอย่างนั้นเหรอ ไม่บอกว่าเขาจะจับต่อไหม
เอางี้
อันนี้ไม่รู้
แต่งหน้าข้างหลังนี่ถ้าเป็นแทบตายนะช่างแต่งหน้าแต่งไปขำไปกิ๊กกักกิ๊กกักกะว่าออกมาต้องตึงแน่ ไม่มีเลยสักแอะ
เอางี้เอางี้
ครบแล้ว
เอางี้นะ
ใครว่างๆมาช่วยต้องขาดมันมั่งเถอะ
นี่มึงยังไม่เลิกกันอีกเหรอเนี่ย
คาเฟ่จะปิดแล้วยังไม่เลิกเล่นกันอีกเหรอ เคลียร์พวกนี้ยังไม่จบเลยบอกว่าเป็นปัญหาอีกแล้ว
โอเคสุดยอด
เอาเรื่องนี้มีหมีแพนด้า
อะไรนะ บอกว่าพ่อพวกพี่ทั้งหมดเนี่ย
อะไร
สบายดีไหม
ครับเชิญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเชิญครับกรรมการทั้ง 6ท่านมาทางนี้นิดนึงครับเชิญครับ
แขกรับเชิญของเราเชิญสโมสรชิมิครับ
โอ
ไปรับเลยไป้รับไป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 รับ
ไปรับ รับกรรมการของเรานิดนึงครับ รับกันนิดนึงฮะ
โอ้ยนี่เร็วจริงๆเลย
เดี๋ยว ทุกคนออกไปรับหมดทำไมพี่นุ้ยคนเดียวไม่ออกไปรับล่ะ
บ้าเหรอเมียดูอยู่ คนรักครอบครัว
เอาพี่มีเมียแล้วเหรอ
วันนี้นะครับ
โอ้โหคนเลยเยอะเหลือเกิน
เจ็ดดาวประจันบานของเรานะครับขอขอบคุณน้องๆนะครับจากสโมสรชิมิครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ เอาละครับ
น่ารักทุกคนจริงๆนะครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณเงาตลกของเราด้วยขอบคุณคุณโก้นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณมอด ขอบคุณบาบา
และก็ขอบคุณแก๊งเจ็ดดาวของเรา
ขอบคุณครับ
เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันพุธหน้านะครับทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับเวลานะครับ 5:10 น.นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การแสดงในค่ำคืนนี้ของแก๊งเจ็ดดาวและเงาประจันบานก็จบลงด้วยความสนุกสนานและมีผลคะแนน7ดาวเสมอกันนะครับและแม้ว่าการแสดงคืนนี้จะจบลงแต่ภารกิจของแก๊งเจ็ดดาวก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างรอยยิ้มให้คุณผู้ชมทางบ้านมีความสุขสำหรับค่ำคืนนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเจ็ดดาวประจันบานพบกันใหม่ทุกคืนวันพุธเวลา 5:10 น.ทางช่องเจ็ดสีคืนนี้นอนหลับฝันดีครับ